สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการถอดแอร์ไดกินนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู รหัสเขานะครับจะเป็น ATKC สิบสอง ที วี สอง เอส นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูดูวิธีการถอดนะฮะ ก็อันดับแรกเราก็ถอดตัวฝาครอบด้านบนก่อนนะครับ ถอดฝาปิดก่อน โอเค จากนั้นก็ถอดตัวฟิลเตอร์นะครับออกมา ก็ค่อยๆถอดนะครับ ฝุ่นเยอะ จากนั้นก็ถอดบานสวิงนะครับ มือกดตัวนี้เข้าไป ด้านนี้หน่อยแล้วกด โอเค เสร็จแล้วก็คราวนี้ก็จะถอดโครงแอร์ละ ก็จะมีน็อตด้วยกัน หนึ่งจุด สองจุดนะครับ มีเกลียวปล่อยทั้งหมด สองตัว เสร็จแล้วก็ยกนะครับ มันจะเป็นสลักล็อกข้างบนยกยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ดึงตรงๆมา ตัวนี้ถอดง่ายครับ มันใหม่ครับ เสร็จแล้วก็จะถอดรางน้ำนะครับ คือเขาจะมีน็อตอยู่หนึ่งหนึ่งตัวนะครับ อ่า หนึ่งหนึ่งตัว สองตัวด้านในนะฮะ สาม สี่นะครับ สี่ตัว โอเค เดี๋ยวถอดฝาครอบครอบไฟก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดตัวชุดครอบบอร์ดออก ถอดแจ็คนะครับ มอเตอร์ มอเตอร์บานสวิงนะครับ กับตัวแจ็คของพัดลมคอยเย็นนะครับ มอเตอร์พัดลมคอยเย็น เสร็จแล้วถอดเกลียวปล่อยนะครับ สี่ตัวนะฮะ หนึ่ง สองตัวด้านใน ตัวแรกจะเป็นตัวยึดบอร์ดเข้ากับตัวรางน้ำนะครับ ตัวที่สองตัวยึดรางน้ำเข้ากับตัวตัวโครงแอร์ส่วนตัวที่สามที่สี่ก็เป็นยึดรางน้ำเข้ากับเฟรมแอร์ด้านล่าง ตัวสุดท้าย เสร็จแล้วก็เอาลงมาได้เลย หาน้ำเอาอะไรมาลองน้ำนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ถอดถอดได้เลย อืม โอเค นี่ผมพูดไม่ใช่ท่อนะครับ เสร็จแล้วก็ถอด ตัว blower นะครับ เขาจะมีเกลียวปล่อยอยู่สองตัว นะครับ ตอนนี้เราถอดเรียบร้อยแล้ว ก็ยกยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเบาๆ แล้วใช้ ไขควงงัดตัวบูชขึ้นมานิดเบาๆนะครับ แล้วก็ ถอดบูชออก จากนั้นยกแผงขึ้นมาพอประมาณนะครับ แล้วก็ ดึงออกมา ที่แคบๆหน่อย อ่า จะถอดแบบ ถอดหมดนะครับตัวนี้ ข้างมอเตอร์ ก็ <coughs> ถอดชุดสายไฟก่อนนะ เสร็จแล้วก็พันพันปลายนิดหนึ่ง อันนี้จะเป็นการล้างแบบถอดหมดทุกชิ้นส่วนนะครับ ไดกินผมจะไม่ไม่ค่อยล้างพร้อมมอเตอร์ ถอด แจ็คเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คเสียบไว้ที่บอร์ดอยู่ ตัว ถอดสายกาวนะครับ ถอดสายกาวจากบอร์ด ถอดแจ็คเซนเซอร์ ตัวนี้เป็นเซนเซอร์น้ำแข็งนะตัวนี้ แล้วก็ถอดบอร์ดออกได้เลย ผมจะล้างแบบนี้นะครับ ชัวร์กว่า ไม่โดนบอร์ดโดนมอเตอร์ โอเค เสร็จแล้วถอดชุดมอเตอร์ออกฮะเขาจะมีตัว ตัวเดียวตัวล็อกอยู่สองจุด ใช้นิ้วกดนะฮะกดลงมาฮะ นะแล้วก็ดึงออก ตัวนี้จุดปิดมอเตอร์ เสร็จแล้วฮะดันดันมอเตอร์ออกมา นี่ฮะหน้าตามอเตอร์เขา โอเคครับ นี่ก็เสร็จแล้ว ก็จะไม่มีชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าแล้ว คราวนี้ก็ ฉีดได้เต็มที่ฮะไม่ต้องระวัง เรื่องของบอร์ดที่จะโดนน้ำมอเตอร์โดนน้ำครับ ข้างใต้ก็สามารถล้างได้สะดวก โอเคต่อไปผมก็จะล้างครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูวิธีการประกอบกัน
ตอนนี้ก็เป็นใต้แผงหลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ช่างเข้าไปล้วงฉีดล้างให้ ถึงด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่ละ พื้นที่กัน นี่ค่ะ
โอเคเรามาดูข้อควรระวังนะครับ ตัวนี้เป็นกรงกระรอกของ ตัวไดกินตัวใหม่ฮะ เห็นไหมฮะ ชุดนี้กลมๆเนี่ย อันนี้ฝั่งมอเตอร์ปกติจะเป็นน็อตขันเข้าไปนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นแกนเหล็กออกไปเลย เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ฝั่งที่เป็นมอเตอร์ก็จะเป็น อ่า จะไม่มีตัว <coughs> ยึดน็อตนะฮะ ยึดเกลียวปล่อย เขาจะใช้ในการ เขาจะใช้แม่เหล็กในการผลักตัวฮะ ผลักกันขึ้นนะฮะ เนี่ยเขาจะไม่มีน็อต ใช้แม่เหล็กยกตัวขึ้นไม่ให้ไม่ให้กรงกระรอกคูดกับตัวมอเตอร์นะฮะ เวลาถอดออกก็ดึงออกธรรมดาจะมีแรงดูดนิดหน่อย ก็ ระวังนะครับ ระวังร่วงหล่นจากมือนะฮะ ตัวหนึ่งก็ หลายพันนะครับตัวเนี้ย อ่าโอเคครับ ดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีแกนนะครับ เวลาใส่ จะหมุน เวลาทำงานเขาจะหมุนเงี้ย หมูเขาจะหมุนนี้เลย การใส่ประกอบก็ต้องให้มันตรงนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะมันจะสีกันด้านใน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการประกอบกันนะครับ